จากวันที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ โรงเรียนบ้านนาจิกหนองทุ่งมนต์หนองชาด ขอนำเสนอวิดีทัศน์ ร้อยความรัก ถักทอใจ สานสายใยมุทิตา นายยอดสอยเหลือง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาจิกหนองทุ่งมนต์หนองชาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่บ้านบัวงาม อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี อายุ หกสิบ ปี หก เดือน สมรสกับนางสาวนวรัตน์ชุ่มเจริญ รับราชการในตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนวัดสแกงาม สังกัดกรุงเทพมหานคร มีบุตรสองคนได้แก่ หนึ่ง นายยุทธนาสอยเหลือง รับราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ และสอง นายอานนท์สอยเหลือง รับราชการครูที่โรงเรียนเสนางคณิคม ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดบัวงาม อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ระดับปกศสูง วิชาเอกวิทยาศาสตร์ จากวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง ระดับพมจากกระทรวงศึกษาธิการ ระดับปริญญาตรี วิชาเอกการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และระดับปริญญาโท วิชาเอกการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บรรจุรับราชการในตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านนาแต้ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด รับราชการในตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านนาคำสามัคคี อำเภอเมืองอำนาจเจริญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รับราชการในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนนิคมชนุมานสงเคราะห์สาม อำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รับราชการในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านก่อ รามคำแหงอนุสรณ์สอง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาจิกหนองทุ่งมนต์หนองชาด อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี สี่ เดือน ผลงานและความภาคภูมิใจ หนึ่ง ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอำนาจเจริญจำกัด เป็นระยะเวลา สี่ ปี สอง ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจสอบภายในสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอำนาจเจริญจำกัดเป็นเวลา สอง ปี และ สาม ได้รับเลือกตั้งเป็นกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอำนาจเจริญจำกัดเป็นเวลา สอง ปี เป้าหมายหลังเกษียณอายุราชการ กลับไปอยู่กับภรรยาที่กรุงเทพมหานคร พักผ่อนและท่องเที่ยว คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ท่านผู้อำนวยการยอดสอยเหลือง ได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งด้านการครองตน ครองคนและครองงาน ดำรงชีวิตอยู่บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติงานราชการ ท่านได้บริหารสถานศึกษา โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีความวิริยะอุตสาหะ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ใช้หลักเหตุผลในการบริหารงาน มีความห่วงใยเอื้ออาทรต่อผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่เสมอ โดยเปิดโอกาสให้ครูมีเสรีภาพในการคิดและการจัดระบบบริหารโรงเรียน โดยการนำระบบคุณธรรมมาใช้
หากเราต้องจากกัน
ในวาระที่ท่านเกษียณอายุราชการในวันนี้
จะเป็นด้วยเหตุใด
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้
โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้อำนวยการยอดสอยเหลืองพร้อมด้วยครอบครัว เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ประสบแต่ความสุขความสมหวังดังปรารถนา
หากวันไหนที่เธอ
สุขภาพพลานามัยแข็งแรง
เกิดจะเจอทุกข์
ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปราศจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเทอญ
เธอนั้นเดือดร้อนใจ จะ ไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ ไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ ให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไป ให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการพิชชานามบุตรดี เป็นประธานนักเรียน และเป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนบ้านนาจิกหนองทุ่งมนต์หนองชาติ สุขสันต์วันเกษียณค่ะ ในวาระที่ท่านผอ.ยอดสอยเหลืองจะเกษียณอายุราชการในวันนี้ หนูขอขอบพระคุณท่านผอ.ที่ทำงานอย่างเต็มที่ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทมาอย่างยาวนาน หนูขอให้ชีวิตหลังเกษียณของท่านผอ.ต่อจากนี้ เต็มไปด้วยความสุข ความสงบ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และสมหวังในทุกๆสิ่งที่ปรารถนานะคะ
กลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆเกือบลืมกันแล้ว
พวกเรารักท่านผอ.นะคะ บ๊ายบายโชคดีครับ
ด้วยรักและผูกพัน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านนาจิกหนองทุ่งมนต์หนองชาด
รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน